สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของหม้อพักไอเสียนะครับของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เรานะครับ หม้อพักไอเสียเนาะ ก็จาก ต่อจากวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับนี่ก็เป็นภาพของเครื่องยนต์นะครับ ที่ที่ผมได้ทำในเรื่องของอัตราการไหลนะครับ ของรถ ซี บี อาร์ เรานะครับ ก็จะไหลออกเป็นลูก อย่างนี้นะครับ ครบกลวัตการทำงานนะครับ ดูดอัดระเบิดคายก็ออกมาเป็นปล่องๆอย่างนี้ แล้วก็จะเกิดสุญญากาศจากการทำงานนะฮะ ทีนี้ด้วยกฎหมายของบ้านเรานะครับ กฎหมายบ้านเราก็ ต้องมีชุดบำบัดไอเสียนะครับ ก็คือ catalytic นะครับ ตัวนี้ก็คือ cat นะครับ ทำไมต้องมี cat เพราะว่าประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศไม่กี่ประเทศนะครับ ที่มีกฎหมายอุตสาหกรรมในเรื่องของ ชุดการบำบัดไอเสียนะครับทำให้ สามารถส่งขายได้ทั่วโลกนะครับ ก็เป็นข้อดีของเราแต่ว่าข้อเสียมันก็จะทำให้รถมันเนี่ยฮะรอบกลางกับปลายมันไม่มานะครับ catalytic เนี่ยถึงจะเรา <coughs> เราจะเปลี่ยนขนาดที่มีความโตมากขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะทำให้เกิดการเรียงตัวนะครับ เรียงตัวของก๊าซไอเสียนะครับ เป็น smooth นะครับแทบจะเป็นเส้นเป็น smooth ขึ้นนะครับ smooth ขึ้นเสียงที่ออกมาในการใส่ catalytic นี่ก็เลยจะนุ่มจะนิ่มไม่ออกมาเป็นบั้งๆก้อนๆนะครับ แต่ว่าสูตรที่ผมอธิบายก่อนหน้านี้ในการช่วยดึงแก๊สไอเสียก็จะผิดเพี้ยนไป จะผิดเพี้ยนไป ด้านในของแก๊สไอเสียนะครับ ก็จะเป็นตะข่ายรังผึ้งอย่างนี้นะครับ ขนาดเล็กนะครับ ก๊าซถูกบีบขยายตัวออกนะครับ ขยายตัวออกสู่ในช่องแต่ละช่องนะครับทำให้เกิดการไหล ที่ smooth ขึ้นนะครับ แล้วไอ้ตะข่ายเนี่ยก็จะทำมาจากทองคำขาวนะครับ ทีนี้ เนื่องจากอัตราการไหลที่มันผิดเพี้ยนไป ก็เลยจำเป็นจะต้องมี หม้อพักไอเสียนะครับ ทางวิศวกรเขาก็คิดค้น หม้อพักไอเสียขึ้นมา หม้อพักก่อนจะไปถึงปลายนะครับ หน้าที่จะแตกต่างกันปลาย ปลายของท่อไอเสียก็ทำหน้าที่ลดลดเสียงนะครับ ลดเสียงให้ผ่านมาตรฐานของกฎหมาย บ้านเรา แล้วก็ หม้อพักนี่ก็ทำให้อัตราการไหลโดยผ่าน catalytic ให้ผ่าน catalytic เนี่ยทำให้การไหลอัตราการไหลได้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้ ในหม้อพักเนี่ยถ้าใครเคยผ่าหม้อพักของ ซี บี อาร์ ก็จะรู้ว่าข้างในอ่ะมันก็จะมีแค่นี้นะครับ ไม่ได้มีไส้ไม่ได้มีผนังกั้นไม่ได้ห้องอะไร นะครับ ก็จะมีท่อตรงๆ เพราะว่าเหตุผลของเขาคือเขาแค่ต้องการจะเก็บก๊าซไอเสียไว้นะครับ บริเวณห้อง ท่อนี้กับท่อนี้ก็จะวิ่งผ่านทะลุกันมานะครับ วิ่งผ่านทะลุ ในช่วงรอบสูงก็ มันจะวิ่งตรงมาแล้วมันจะดึงเอา มวลของก๊าซไอเสียที่อยู่ด้านข้างนะครับ จะดึงมายุบเข้ามา มันจะเป็นทำนองคล้ายๆกับหลักของสุญญากาศนะครับ พาเพื่อนมัน ดึงออกมาด้วยนะครับ หม้อพักเนี่ยจะมีจะส่งผลทำให้ดึงก๊าซไอเสีย จากช่องที่ผ่าน catalytic นะครับ ช่วยช่วยนะครับช่วยในการดึงแก๊สไอเสียจาก catalytic ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับในรอบ ที่สูงขึ้นนะครับอย่าง ซี บี อาร์ เราก็จะเป็นรถสปอร์ตใช้รอบสัก เจ็ดพัน แปดพัน รอบนะครับ นะก็จะช่วยในเรื่องนั้นนะครับทีนี้ถ้าเราเอา catalytic ออกเนี่ย อัตราการไหลเนี่ยก็จะดีขึ้นแน่นอนครับช่วยในเรื่องของกลางแล้วก็ปลาย ได้แน่นอนนะครับทีนี้เรื่องของหม้อพักก็ดูทฤษฎีไปแล้วผมมี วิธีการทดลองในการปฏิบัติเดี๋ยวผมจะทำวิธีการทดลองให้ดูนะครับอ่ะเรามาดูการทดลองนะเรารู้คร่าวๆแล้วว่าหลักการทำงานมันคือมันจะดึงเอาก๊าซ ไอเสียที่อยู่ในห้องพักนะ ออกไปในท่อนะครับพอมันเกิดแรงดึงในท่อเนี่ย มันก็จะสูตรไอเนี้ยสูตรอย่างเงี้ยก็จะกลับมาเหมือนเดิมโอเคมาดูกันเลยครับ ครับการทดลองเราก็คือเราจะใช้ท่อขนาดหนึ่งนิ้วนะครับความยาวประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับ เป็นเป็นท่อเป็นช่วงช่วงปลายท่อไอเสียนะครับทีนี้ผมจะใช้ปากนะครับในการเป่าเป่าดูอันนี้ท่อแค่นิ้วเดียวนะครับ ใช้ปากเป่า เต็ม อ่าเป่าเต็มแรงนะครับมาดูครับอันนี้ก็พื้นนะครับ โอ้ ก็แทบจะขาดใจนะครับแต่ทีนี้หลักการของหม้อพักที่ผมอธิบายไปเนี่ยผมจะเอาปากผมออกห่างนะครับเอาห่างเพื่อว่าให้เกิดช่องว่างด้านข้างนะครับทำให้เกิดการ ดึงนะครับเวลาเราเป่าเข้าไปเนี่ยจะเกิดแรงดึง ระหว่างช่องช่องว่างด้านข้างนะครับก็คือชุดหม้อพักไอเสียนะครับดึงเอาแก๊สไอเสียที่อยู่ด้านในนี้ออกไปเอาเรามาดูกันครับ เห็นไหมครับ ก็จะลด ลด แรงในการเป่าได้เยอะครับเป่าสบายตัวแล้วก็ ทำให้เกิดแรงดึงผ่านผ่านชุดท่อนะครับ นี่ก็เป็นการทดลองลองทำดูนะครับเพื่อนๆลองทำดูก็ได้ครับ สูตรนี้ก็ สำหรับวิดีโอนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับหวังว่า วิดีโอนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ